ธรรมะสอนใจ พูดดี ทำดี คิดดี การดำเนินชีวิตที่ดีงามและสงบสุขนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และธรรมะที่สำคัญซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ พูดดี ทำดี คิดดี หลักธรรมนี้เป็นการแนะนำให้เราใช้สติปัญญาและความรู้สึกที่ดีงามในการพูด การกระทำ และความคิด ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขทั้งในจิตใจและชีวิตประจำวัน พูดดี การพูดดีนั้นมีความสำคัญมาก เพราะคำพูดของเรามีผลกระทบอย่างมากต่อผู้อื่นและตัวเราเอง คำพูดที่ดีเป็นการแสดงออกถึงจิตใจที่ดีงามและการมีสติในการพูด การพูดดีนั้นประกอบด้วย พูดความจริง การพูดความจริงเป็นพื้นฐานของความซื่อสัตย์และเป็นเครื่องหมายของความจริงใจ การพูดเท็จไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่นไม่ไว้วางใจเรา แต่ยังทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในภายหลัง พูดไพเราะ คำพูดที่สุภาพและไพเราะนั้นช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลดความขัดแย้ง คำพูดที่หยาบคายหรือก้าวร้าวจะสร้างความไม่พอใจและอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง พูดให้เกิดประโยชน์ คำพูดที่มีประโยชน์นั้นสร้างสรรค์และช่วยเหลือผู้อื่น เราควรพูดสิ่งที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์ แทนที่จะพูดในสิ่งที่ไม่มีความหมายหรือทำให้คนอื่นเสียใจ พูดในเวลาและสถานที่เหมาะสม การพูดในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คำพูดของเราได้รับการยอมรับและไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด การรู้จักเลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดจะช่วยให้คำพูดของเราเป็นประโยชน์มากขึ้น ทำดี การทำดีหมายถึงการกระทำที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและตัวเราเอง การทำดีนั้นไม่เพียงแต่ช่วยสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในสังคม แต่ยังทำให้เรารู้สึกพอใจและมีความสุข การทำดีนั้นประกอบด้วย ทำในสิ่งที่ถูกต้อง การทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมและหลักธรรมของศาสนา การยึดมั่นในศีลธรรมช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการทำความดีที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือทางกายภาพ หรือทางจิตใจ การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ยังทำให้เราเองรู้สึกพอใจและมีความสุข รักษาความสะอาด การรักษาความสะอาดในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา เป็นการทำความดีที่ไม่ควรมองข้าม ความสะอาดทำให้ชีวิตเรามีสุขภาพดี และสร้างสรรค์สังคมที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น พัฒนาตนเอง การพยายามปรับปรุงและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านความรู้ ความสามารถ และจิตใจ การพัฒนาตนเองช่วยให้เรามีความสามารถในการทำความดีมากขึ้น และเป็นที่ยอมรับในสังคม คิดดี การคิดดีเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด เพราะทุกการกระทำและคำพูดล้วนเกิดจากความคิดของเรา การคิดดีจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุขและสงบสุข คิดในแง่บวก การมองโลกในแง่ดี และคิดถึงสิ่งที่ดีงามเสมอ การคิดในแง่บวก ช่วยให้เรามีกำลังใจ และสามารถเผชิญหน้ากับปัญหา และอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ คิดให้เกิดประโยชน์ การคิดถึงสิ่งที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเราเองและผู้อื่น การคิดให้เกิดประโยชน์ช่วยให้เรามีแนวทางในการทำความดี และสามารถสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม คิดด้วยความเมตตา การมีจิตใจที่เมตตาและกรุณาต่อผู้อื่นเสมอ การคิดด้วยความเมตตา ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และลดความขัดแย้ง คิดอย่างมีสติ การคิดอย่างรอบคอบและมีสติในการตัดสินใจ เพื่อให้การกระทำของเราเป็นในทางที่ดีงาม การมีสติช่วยให้เรามองเห็นความเป็นจริง และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง สรุป การพูดดี ทำดี คิดดี เป็นหลักธรรมที่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด หรือมีชีวิตอย่างไร การปฏิบัติตามหลักธรรมนี้จะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุข และสงบสุขมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยสร้างสรรค์สังคมที่ดีและอบอุ่น การพูดดีช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การทำดีช่วยสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในสังคม และการคิดดีเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้การกระทำและคำพูดของเราเป็นไปในทางที่ดี ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพยายามปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมที่ดี และมีความสุขยิ่งขึ้น